แล้ว
มาแล้วครบมาแล้วครับครูมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
ได้เวลาเรียนแล้ว
อ่ะโอเค
มาแล้ว
อยากเรียนนะพี่
ก็ยังตัวหน่อย
สวัสดีนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะครูอิงจะมาช่วยคุณครูติ้งเปิดสไลด์นะคะ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
หน้าครูอาจจะเป็นแบบ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปได้อันเร็วเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ
เย่เรียนแล้วก็จะได้เรียน
ไปอีกเนาะ
ขึ้นไหมคะครูอิง
เนี่ย
ถึงไหมคะ ถึงตรงนี้ไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ตอนนี้ถึงข้อที่13
ขึ้นไหมเอ่ย
นักเรียนเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ ตอนนี้ข้อที่13
ข้อที่13ครูติ้งต้องการหน้าที่เท่าไหร่คะ
เอาหน้าข้อสอบเลยค่ะ
หน้าข้อสอบเริ่มข้อที่เท่าไหร่คะ
ข้อหนึ่งเลยค่ะ เริ่มข้อหนึ่งแต่พี่ไม่เห็นสไลด์อะครูอิง
น่าจะค้าง
เน็ตคุณไม่ดีหรือเปล่า
น่าจะเป็นที่หน้าจอครูติ้งค้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคตอนนี้อยู่แบบทดสอบข้อที่1ค่ะ
ไม่ขึ้นอีกแล้ว
หนูอ่านโจทย์ให้ไหมคะคุณติ๊ก
เดี๋ยวครูอ่านให้เดี๋ยวครูอ่านให้ก็ได้นะคะนักเรียนฟังพร้อมกันเนาะข้อใดไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นตอนนี้ถึงตรงนี้
ตำนาน
ตำนาน
ไอ้ครับผม
กอไก่
นาน
ขอไข่โบราณสถานคอควายคาบถ่ายงองูโบราณวัตถุตอบข้อไหน
มันนัดกันพูด กอไก่กอไก่
กอไก่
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 กอไก่ครับ
กอไก่ค่ะ
กอไก่
ตำนานนั่นเองนะ
ตอบไปแล้วเหรอ หรือว่ายังไง
ตำนาน
ครูอิงตอบมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีสไลด์เป็นอะไรเอ่ย
คุณติ๊กลองเอาเข้าใหม่สิ
ทำไมเห็นทำไมพวกหนูเห็นน่ะ
หรือไม่ก็แชร์ใหม่สิครับ แชร์ใหม่
ได้ไหมเหรอ
ครูอิงลองแชร์ใหม่ดูค่ะ
โอเค
หมดเวลาแล้วด้วย เราสอนเกินเวลาได้ไหมนี่
ได้
เลยแป๊บ
คนรู้ว่าได้แต่ว่าคนอื่นอ่ะไม่รู้
ไม่มีปัญหา
น่าจะปรับตามเวลานะคะขึ้นไหม
อ่ะโอเคขึ้นแล้วโอเค
ขึ้นแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะครูอิง
โอเค
เอ๊ะแต่ว่าพอ ถ้าเป็นอันที่สองเรากดยังไงเอ่ย
เดี๋ยวหนูเลื่อนให้ค่ะเดี๋ยวครูอิงเลื่อนให้
เลื่อน โอเคค่ะเอาข้อที่หนึ่งตอบตำนานเนาะเอาข้อที่สองค่ะ
ใช่
ข้อที่2เนาะหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือข้อใดอันนี้ตอบอะไรลูก ตอบแบบรวดเร็วเลยเนาะชั้นรองคืออะไรลูก
ภาพถ่ายหรือว่ากอไก่
ถ่าย
ที่เกิดทีหลังที่เกิดทีหลังลูกอันนี้ตอบ
อนุสาวรีย์ครับ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ข้อ3เลยค่ะ คุณครูจะไปรวดเร็วเลยนะลูกนะ ข้อใดไม่ใช่วิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์คะลูกอันนี้
สร้างหลักฐานเอง
วิธีการทางประวัติศาสตร์
สร้างหลักฐานเองงองู
สร้างหลักฐานด้วยตนเองอันนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อที่4ใครอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรลูก การนำเสนอข้อ
นำเสนอ
กอไก่
โอเค
กอไก่ค่ะ
กอไก่
ข้อใดไม่ใช่แหล่งค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ อันนี้คืออะไรคะตอบได้เลยคือห้างสรรพสินค่ะข้อที่6วิธีการทางประวัติศาสตร์ในขั้นตอนใดที่ช่วยให้ผู้ศึกษาใช้เป็นหลักฐานที่ถูกต้องอันนี้คืออะไรลูก ตอบอะไรคะ
ตรวจสอบหลักฐานเหรอ
ตอบข้อไหนอันนี้
กอไข่หรือเปล่า
คอควาย
คอควาย
คอควายครับ
ตรวจสอบหลักฐานข้อที่7ข้อที่7ค่ะพงศาวดารเป็นข้อมูลที่เน้นในเรื่องของอะไรคะพงศาวดารตอบเลยค่ะลูก
พระมหากษัตริย์
กษัตริย์ถูกต้องค่ะ เก่งมากใครที่ยังไม่ได้ตอบฟังนะคะ อันนี้ภาคเหนือก็คือฮาริปุนชัยโบราณสถานถูกไหมลูกต่อมาข้อที่10ใครไม่อยู่ในขั้นตอนของการสืบค้นข้อมูลลูกอันนี้ตอบสิคะคืออะไรใครคะตันหยงใช่ไหมตันหยงยังมีการอะไรคะตั้งหัวข้อการศึกษาอยู่เลยครูขอโทษนะคะ เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะส่งสไลด์ไปให้ลูกแล้วลูกไปทบทวนนะลูกนะต่อมาข้อที่11ใครอยู่ในขั้นตอนการตีความหลักฐานลูกอันนี้ ใครคะ
คอควายหรือเปล่า
อาร์ตใช่ไหมอาร์ตจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะคะ
หมวดหมู่ข้อ
ข้อ12ครูต้องขอโทษด้วยนะ ไปรวดเร็วก่อนนะลูกนะเพราะเราหายไปหลายนาทีแล้ว นักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์ในปัจจุบันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้เปลี่ยนแปลงได้ไหมลูก
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ได้
ได้
มีหลักฐานใหม่ที่เป็นความจริงมาทักท้วงข้อมูลเดิม ใช่ไหมคะ อันนี้ตอบกอไก่13ถ้านักเรียนได้ข้อมูลมาจากหลายแหล่ง นักเรียนควรทำอย่างไรกับข้อมูลเหล่านี้ทำยังไงคะลูก
เปรียบเทียบข้อมูลทั้งหมดและสรุปค่ะ
ค่ะ ตอบงองูค่ะ เปรียบเทียบข้อมูลทั้งหมดเนาะอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันเนี่ยที่อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีอะค่ะ ลูกเป็นหลักฐานที่แสดงถึงเรื่องใดคะลูก
อาหารเสียสละในอดีต
ความกล้าหาญเสียสละ
และเสียสละ
ขอไข่ค่ะ ในอดีตนั่นเองต่อมาข้อ15สิ่งใดที่ไม่เป็นผลดีต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ อันไหนคะลูกตอบง่ายๆเลยค่ะลูกข้อสุดท้ายใช่ไหมความมีอคติ ตอบงองูนะคะ16ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของวิธีทางประวัติศาสตร์ลูกอันนี้ไม่ใช่ประโยชน์ อันไหนลูก
กอไก่
กอไก่ครับ
กอไก่
กอไก่ถูกต้องค่ะนะคะโอเคฝึกไม่ให้มั่นใจเนี่ย ต่อมาข้อ17หลักฐานในข้อใดที่สามารถนำมาสารอำหายเนาะมาศึกษาข้อมูลได้สะดวกที่สุดเลยลูกอันนี้หนูคิดว่าอะไร
หนังสือ
หนังสือถูกต้องค่ะเก่งมากเลยโอเคครูอิงเลื่อนไปเลยค่ะเลื่อนไปอีกนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะอีกนิดนึงนะคะ โอเค18ประเทศใดไม่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยตอบเลยลูกนี้
เวียดนาม
เวียดนามถูกต้องค่ะเก่งมากเอามาข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบรูไน ไหนคะ
ปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ
ใช่ไหมตอบ
ประชาธิปไตยครับ
แยกตัวออกจากมาเลเซียนี่ไม่ใช่ต่อมา ประชากรส่วนใหญ่ของใครที่นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดเลยลูกประเทศไหนลูก
ฟิลิปปินส์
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 ค่ะเก่งมากต่อมา ข้อใดเป็นลักษณะข้อมูลพื้นฐานทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลูกส่วนมากประกอบอาชีพอะไรลูก
เกษตร
การเกษตร
ถูกต้องค่ะเกษตรกรเห็นไหมคะต่อมา ข้อใดเป็นอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่มีต่อประเทศลาวลูกเหมือนของเราเลยอะไรคะลูก
มีการทำบุญตักบาตรครับ
ทำบุญตักบาตรเก่งมากเลยโอเค
การทำบุญตักบาตร
อีกอันหนึ่งนะคะข้อใดเป็นเอกลักษณ์ของชาวพม่าที่ครูเคยพูดบอกง่ายๆเลย
ผู้หญิงแป้งหน้า
ผู้หญิงป่าแป้งหน้าขาวใช่ไหมโอเค อีกอันหนึ่งชาวเวียดนามมีลักษณะการดำรงชีวิตคล้ายประเทศอะไรลูกเวียดนาม ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอะไรคะ
จีน
จีนโอเค ต่อมาค่ะ ติมอร์เลสเตแยกตัวออกมาจากประเทศอะไรเอ่ย
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อินโดนีเซีย
อินโด
โอเคให้จำด้วยเนาะเดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังนะคะลูกต่อมาข้อ26นครวัดนครธมเป็นมรดกโลกที่สำคัญของประเทศอะไรลูก
พม่า
พูชา
นครวัดนครวัด
กัมพูชา
กัมพูชาถูกต้องค่ะเก่งมากเลยโอเค27ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของประเทศมาเลเซียข้อไหนคะ มาเลเซียนับถือศาสนาอะไรลูกส่วนมากเลย
ศาสนาพุทธ
มาเลเซียอิสลามข้อนี้ไม่ใช่คือกอไก่ค่ะตอบกอไก่เนาะต่อมาค่ะลูก ข้อใดเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีลูกอันนี้ตอบอะไรคะ
กอไก่หรือเปล่า
วิชาแต่สุดครับปลอดภาษี
กอไก่
มีปลอดภาษีเนาะต่อมาค่ะครูยิงเปิดขึ้นไปเลยค่ะ โอเคเมื่อกี้เป็นประวัติศาสตร์เนาะอันนี้เป็นพุทธศาสนานะคะอันนี้ตอบอะไรลูกพุทธศาสนามีส่วนในการพัฒนาชาติได้อย่างไรลูก อันนี้ตอบอะไรคะลูกง่ายมากเลย
ส่งเสริมให้คนเป็นคนดี
ใช่ไหมส่งเสริมเป็นคนดีนะคะ ข้อที่สองผู้ที่ติดการพนันแสดงว่าไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมอะไรลูก
อบายมุข
อบาย
อบายมุขถูกต้องค่ะ โอเค ข้อที่สาม การบริจาคสกาดของหลักศาสนาอิสลามมีผลอย่างไรต่อสังคมลูก อันนี้คืออะไรบริจาคทรัพย์
ทำให้ลดช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวย
ถูกต้องค่ะ ตอบงองูเก่งมากเลย อ่ะอีกข้อที่สี่ถ้าอยากประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียน นักเรียนมีคุณธรรมในข้อไหนลูก
ความเพียร
ความเพียร
เก่งมากเลย
ความเพียร
ข้อที่ห้า เหตุใดเจ้าชายสิทธัตถะจึงออกผนวดลูกเพราะอะไรลูก เพราะอะไรเพราะเห็นอะไรเทวทูตทั้งสี่
เห็น
ต้องการอะไรคะ ตอบอะไรเนี่ย ต้องการให้พ้นทุกข์ โอเค เหลือ5 นาทีครูจะไปอย่างเร็วนะ พุทธคยาเป็นเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดลูก พุทธคยา
ตรัสรู้
ตรัสรู้โอเคตรัสรู้ข้อที่7ไตรสิกขาประกอบไปด้วยอะไรลูกไตรสิกขา
ศีลสมาธิปัญญา
ถูกต้องครับ โอเค ข้อที่8พละสี่ประกอบไปด้วยอะไรพละสี่
กำลังปัญญากำลังความเพียรกำลังการกระทำไม่ให้โทษและกำลัง การสงเคราะห์
เอาง่ายๆก็ไก่
กอไก่หรือขอไข่
ขอไข่
ขอไข่โอเคนะคะขอไข่ค่ะต่อมาศีลห้าข้อไหนไม่ถูก ข้อกอไก่ถูกไหมประพฤติผิดในกามถูก ข้อสี่พูดเท็จถูก
คอควาย
จากการพูดเท็จข้อสอง
ข้อที่สองงดเว้นจากการฆ่าสัตว์อันนั้นเป็นข้อที่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะฆ่าสัตว์อยู่ในข้อที่หนึ่งถูกไหมโอเคค่ะ ข้อที่10จุดมุ่งหมายของสำคัญของศาสนาคือสอนให้ทุกคนเป็นคนดีตอบคอควายนะคะ วันไหนคะสำคัญของศาสนาคริสต์
วันที่25ธันวาคม
ธันวาคมของทุกปีเก่งมากค่ะโอเค ต่อมา คำนี้ พุทธศาสนาสุภาษิตยถาวาทีตถาการีตรงกับการกระทำของใครลูก
กอไก่พอมีความอดทนในการทำงาน
ใช่ไหมนะ
คอควายหรือเปล่าครับ
ควายครับ
เขาบอกว่าเป็นคำว่าในการ
ตามที่พูดไว้
ทำงานได้
คอควายคอควายอ่ะครู
คอควายก่อนครับ ควายคอควายเนี่ย
เอาครูทำไม
คอควาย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 
ข้อนี้ตอบอะไรนะคะ
ตอบคอควาย
คอควายครับ
ค่ะ
อ่ะคุณติ้ง
อมล่าหรืออมรเนี่ย
ข้อ
เห็นไหมบอกคอควาย
13ลูกตอบอะไร
มากไปพุทธศาส
มักแปดอ่ะ
ต่อ
ตอบประ
ความเพียรชอบ
ความเพียร
ความเพียรชอบ
นะคะ ข้อที่14บริจาคอากาศเมื่อกี้ซ้ำนะคะ ก็คือการแบ่งปันจากผู้ยากให้กับผู้ยากไร้
ใช่
เมืองใดต่อมาเป็นหน้าที่พลเมืองแล้วค่ะ เมืองใดเป็นรูปแบบการแบบพิเศษ
เมืองพัทยา
โอ้
พัทยา
กับกรุงเทพมหานครถูกไหมคะหลักประชาธิปไตยเน้นในเรื่องของอะไรลูกอันนี้
เหตุผล
เหตุผล
คอควาย
ผลถูกต้องค่ะ
ควายเหตุผล
ถ้านักเรียนมีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกตั้งนักเรียนจะทำอะไรนักเรียนจะมี
ลงให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับตอบ
ลงให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ตอบงู
งองูโอเคค่ะ ต่อมา
อ๋ององงูเหรอ
ปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตย ข้อใดไม่ถูกต้องลูกอันนี้ตอบอันไหนคะ
พกอาวุธปืนเข้าร่วมชุมนุม
คอควายค่ะ
คอควายครับ
ควายโอเคค่ะ
อาวุธปืนเข้าร่วมชุมนุม
การเลือกตั้งสสผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรทำอย่างไร อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองเนาะเพราะเรายังไม่ครบ 18 ปีนะคะ
คอควายครับ
นะคะ
โอเค
ความเขียนผ่านผู้ใดเลือก
ตรวจสอบรายชื่อโอเค ตอบขอไข่ค่ะลูกนะคะต่อมาใครไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรคะลูกอันนี้ตอบอะไรคะ
คอควาย
คอควายครับ
ควายครับคควายครับ
ไม่สวมหมวกเนี่ยนิรภัยนะคะข้อ 20 ค่ะ นักเรียนมีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกตั้งทำไมซ้ำขอโทษค่ะ อันนี้ซ้ำค่ะครูอิง ขอโทษนะคะข้อ 21 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตามกฎจราจรของคนเดินทางเท้าลูก อันนี้ตอบอะไรเอ่ย
เดินบนทางเท้า
เดินบนทางเท้าเดินขวามือ
เดินบนทางเท้าทางด้านขวามือของตน
ถูกต้องค่ะลูกข้อ 22แจ้งเกิดกี่วันลูกแจ้งเกิด
ขอไข่15 วัน
โอเค 23 ค่ะ แจ้งตายกี่วันลูกกี่ชั่วโมงกี่วัน
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
1 วันใช่ไหมคะใครต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ทุกคน
ทุกคนครับ
ใหม่
ข้อ 25 ข้อใดเป็นจัดเป็นยาเสพติดร้ายแรงที่สุดลูก
ยาอียาอีครับ
เป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งใช่ไหมคะ
กัญชาครับ
ไม่รู้จักอะครู
ข้อ 26 ค่ะ เทศบัญญัติออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด
เทศบาล
เก่งมาก ครับโอเค ข้อ27หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วโอเคโอ้ยขอบคุณ
อีกหนึ่งนาทีเวลา
เวลาพอดีเลยครู
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งสไลด์อันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวให้ลูกกลับไปอ่านทบทวน แล้วลูกก็ไปดู choice ในหนังสือดู choice ในสไลด์เนาะลูกนะ โอเคไหม
ค่ะ
มีประวัติศาสตร์ทำเลยไหมครับ
โอเคค่ะ
นะคะลูก
ไลฟ์เวิร์กชีตประวัติศาสตร์ทำเลยไหมครับ
บ้านครู ก็น่าจะยังไม่มา ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
หมดเวลาพอดีเลยครู
นักเรียน
เลย
สอบผ่านทุกคนนะคะ ได้คะแนนเต็มทุกรายวิชา
บ้านริว
ค่ะครูอี
บ้านริวมาหรือยัง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
ยังครับยัง
นะโอเคครับลูก
คุณติ้งสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีแคป
ค่ะลูกโอเคค่ะ
ยังไม่อยากออกอ่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันไม่
ไปแล้วค่ะคุณติ้งบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กันอย่างเช่นวันจันทร์ครูที่ปรึกษาจะส่งสไลด์ไปให้ลูกส่งลิงก์ไปให้ลูกใช่ไหมคะ
ครูครับ
ครับ
ครูไม่เอาลายกลุ่มของครูอะไปใส่ในเครื่องผมไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวครูติดต่อคุณแม่ไปนะคะอ่ะแค่นี้นะลูกนะ ขอโทษด้วยนะคะนี้โอเคครับ ขอโทษด้วยค่ะไฟ
สวัสดีครับ
ค่ะลูกค่ะ
ไม่มีทำเลย เองมัน